สวัสดีครับ วันนี้มากับ Comment นี่นะครับ รอคลิป Canon R6 Mark III vs Canon R5 Mark II ซึ่ง R6 Mark III เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์เองนะ คือเปิดตัวไปแบบหมาดๆเลย แต่พี่ก็ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ พอดีเจอ Comment นี้ก็เลยอ่ะเอา Comment นี้มาพูดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งตัว R5 Mark II เนี่ยในความรู้สึกคือแบบเฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันเปิดตัวมานานแล้ว ทั้งๆที่เขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อปี 2024 นี่เองนะครับ กลางปีด้วยนะ กลางปี 2024 นะครับ จริงๆก็ประมาณปีหนึ่ง แต่ความรู้สึกคือเหมือนมันนานมาก อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้พูดถึงตัว Canon R5 Mark II แบบบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ หนักไปทางพูดถึง Sony มากกว่า โดยเฉพาะ A64 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีรุ่นน้องส่งตัว R6 Mark III เนี่ยมาให้ดูอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอา 2 ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันเลยแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาก่อนแล้วกันนะครับ พี่คิดว่าหลายๆ คนคงสนใจในเรื่องราคานี่แหละเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งราคาตัว R5 Mark II นะครับในปัจจุบันเนี่ยที่บ้านเรานะอยู่ที่ 147,900 นะครับ140,000เกือบ150,000นะครับ ซึ่งตัว R6 Mark III เนี่ยก็ได้เปิดตัวราคาออกมานะครับอยู่ที่ 87,990 บาท ราคาก็เกินครึ่งของตัว R5 Mark II มานิดนึงนะครับ ซึ่งในความรู้สึกของพี่นะ พี่รู้สึกว่าตัว R5 Mark II เนี่ยน่าจะเป็นกล้องที่ Canon วางไว้เพื่อสำหรับการถ่ายภาพนิ่งมากกว่านะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนตัว R6 Mark III เนี่ย Canon ก็จะเน้นในเรื่องของงานวิดีโอมากกว่านะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นกล้องไฮบริดนะครับ เอาง่ายๆปัจจุบันเนี่ยกล้องดิจิตอลทุกตัวนะก็พี่ว่าก็เป็นไฮบริดกันหมดแล้วล่ะ ก็คือถ่ายทั้งภาพนิ่ง ถ่ายทั้งวิดีโอนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ากล้องตัวไหนจะเน้นทางด้านไหนนะครับ ซึ่งตัว R5 Mark II เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งมากกว่านะครับ เพราะว่า1แหละคือ resolution ของตัว R5 Mark II เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 45 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งตัว R6 Mark III เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 32.5 ความละเอียดก็จะน้อยกว่านะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ตัว R6 Mark III มีความเด่นขึ้นมาคือในเรื่องของวิดีโอที่เป็น Open Gate แล้วก็รวมถึงตัว Preset ตัว LUT ต่างๆ ที่มีให้มาเนี่ยคือช่วยเพิ่มความหลากหลายในงานวิดีโอมากขึ้นทำให้งานวิดีโอแบบดูน่าสนใจมากขึ้น เอางี้ดีกว่า ลองมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ตัว R6 Mark III เนี่ยมีมากกว่าตัว R5 นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของค่า ISO ปกติเนี่ยของ R6 Mark III เนี่ย ISO ที่สูงที่สุดเนี่ยเขาทำได้ที่ 64,000 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ ISO 100 นะครับ ส่วนของ R5 Mark II เนี่ย ISO สูงสุดอยู่ที่ 51,200 แต่ ISO ที่ต่ำที่สุดเนี่ยทำได้เท่ากันนะครับที่ ISO 100 อันเนี้ยถ้ามองลึกลงไปนิดนึงนะครับ สิ่งที่ทำให้รู้สึกก็คือการที่เขามีค่า ISO ที่สูงที่สุดสูงกว่านะครับ แปลว่าเขามีความสามารถในการจัดการเรื่อง noise ได้ดีกว่า เขาถึงกล้าใส่เข้ามานะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วตัว R5 Mark II เนี่ยเขามีตัว processor พิเศษ พี่เรียกว่าเป็นพิเศษแล้วกันเป็นแบบอัจฉริยะอะไรเงี้ยที่มาช่วย support ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ซึ่งทำให้ตัว R5 Mark II เนี่ยค่อนข้างฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการโฟกัส การจัดการ noise อะไรเงี้ยหลายๆอย่างที่ R5 Mark II มีเนี่ยคือมาจากตัว processor ตัวนี้นะครับที่มา support ซึ่งทำให้กล้อง R5 Mark II เนี่ยค่อนข้างฉลาดนะครับ แล้วก็ถัดมาสิ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับของทั้งคู่เนี่ยความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยเท่ากันนะครับที่ 12 เฟรมต่อวินาทีนะครับแต่ของ R5 Mark II เนี่ยตัวชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับจะทำความเร็วเพิ่มได้เป็น 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับซึ่งตัว R6 Mark III เนี่ยทำความเร็วได้มากกว่านั้นนะครับอยู่ที่ 40 เฟรมต่อวินาทีนะครับซึ่งทั้งคู่มีระบบ Pre-shooting มาให้นะครับซึ่ง Pre-shooting ของตัว R6 Mark III ก็ทำได้ดีกว่าตัว R5 Mark II ด้วย ซึ่งถ้าดูดีๆนะห่างกันปีเดียวเองนะครับ แต่ด้วยความที่ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เขาทำได้เร็วกว่าใช่ไหมครับ ความเร็วในการถ่าย Pre-shooting ของ R5 Mark II ก็เลยช้ากว่า แต่นิดเดียวนะครับ ตัว R5 Mark II เนี่ยได้ 15 เฟรมต่อวินาที ส่วนของ R6 Mark III เนี่ยได้ 20 เฟรม ถ้าใครเคยลองถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับ อย่างถ่ายกีฬา อย่างถ่ายนกอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่มันเคลื่อนไหวเร็วมากๆเนี่ย ถ้าระบบถ่ายภาพต่อเนื่องของเราทำงานได้ช้านะครับ อันเนี้ยพี่เคยทดสอบตอนที่ไปถ่ายรถแข่งนะครับ ระหว่างตัว 1D กับตัว 5D อะไรเงี้ย ซึ่งตัว 5D เนี่ยบางจังหวะที่แบบในช่วงที่รถวิ่งเร็วมากๆเนี่ยความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่อง ซึ่งตัว 5D เนี่ยจะมีความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องน้อยกว่าตัว 1D ที่พี่ใช้นะครับ สิ่งที่ได้นะครับผลปรากฏว่าถ่ายไม่ทัน ซึ่งถ้าใครได้เคยถ่ายนะครับ ก็จะรู้ว่าความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องที่เร็วกว่าเนี่ยก็จะได้เปรียบ แล้วก็ถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของจำนวนจุดโฟกัสนะครับของ R6 Mark III เนี่ยมีจำนวนจุดโฟกัสที่เยอะมากอยู่ที่ 6,097 จุดนะครับซึ่งของ R5 Mark II เนี่ยก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ 5,940 จุด แต่ก็น้อยกว่าของ R6 Mark III อยู่ดีนะครับก็อีกอย่างหนึ่งคือตัว R6 Mark III เนี่ยมีวิดีโอที่เป็น Open Gate นะครับหลักๆก็มีแค่นี้นะที่ตัว R6 Mark III มีมากกว่านะครับในการที่เรียกว่าเปิดตัวทีหลังแล้วกัน แล้วก็ส่วนที่ R5 Mark II ยังมีเหนือกว่านะก็คืออย่างแรกที่พูดไปแล้วก็คือในเรื่องของ resolution นะความละเอียดที่สูงกว่านะอยู่ที่ 45 ล้านพิกเซล แล้วก็มี Pixel Shift ด้วย ยิ่งทำให้ได้ไฟล์ที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของตัว R5 นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของจอ อันนี้ R5 ถือว่าได้เปรียบเยอะนะครับ เพราะว่าจอของ R5 เนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่ที่ 3.2 นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดก็สูงกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นจอที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ 2.1 ล้านละเอียดมากนะครับ ซึ่งของ R6 Mark III เนี่ยความละเอียดของจอนะอยู่ที่ 1.6 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ก็ถือว่าละเอียดนะครับ เพราะว่ากล้องหลายตัวในปัจจุบันเนี่ยก็บางตัวก็ไม่ถึงล้าน 900,000 กว่าดอทเนี้ยนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอันหนึ่งอันเนี้ยพี่ชอบมาก เพราะว่าพี่เป็นคนที่ใช้กล้องโดยการถ่ายภาพแบบมองช่องมองภาพอะซึ่งจริงๆ พี่ชอบกล้องที่เป็น SLR มากกว่า ถึงแม้จะเป็นดิจิตอลนะครับ ชอบการมองภาพแบบ optical ที่มองผ่านเลนส์ไม่ค่อยชอบมองภาพที่เป็นแบบ EVF อย่างเงี้ยแต่ตัว EVF ของ R5 Mark II เนี่ยมีความละเอียดที่ค่อนข้างสูงนะครับ ความละเอียดของเขาอยู่ที่ 5.7 ล้านสูงมากนะครับ ส่วนของ R6 Mark III เนี่ยก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะ เมื่อเทียบกับกล้องหลาย ๆ ตัวนะ เพราะว่าความละเอียดของช่องมองภาพของเขาอยู่ที่ 3.69 ล้านนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ Canon ค่อนข้าง present ก็คือในเรื่องของ Eye Control นะครับ ที่มาพร้อมกับ processor ที่พี่พูดนะครับ ที่มา support สิ่งที่ R5 Mark II มีนะครับ ซึ่งนั่นแหละก็ทำให้ตัว R5 Mark II กล้องที่แบบมีความฉลาดค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีนะ ข้อดีก็คือช่างภาพมีหน้าที่คิดแล้วก็มองแล้วก็เล็งที่เหลือกล้องจัดการให้ยังไงเราก็ได้ภาพที่ดี ยังไงเราก็ได้ภาพที่สมบูรณ์ สิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน อย่าง lens breathing อย่าง anti dust shutter นะครับ แล้วก็ Full HDMI นะครับ มีช่องเสียบการ์ด 2 สล็อตเหมือนกันนะครับ เสียบได้ 2 ช่องเหมือนกัน แล้วก็ body เป็นแบบ weather seal นะครับ ซึ่งตัว body เนี่ยขนาดเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ คือถ้าความกว้างเนี่ยทั้ง R6 Mark III ทั้ง R5 Mark II เนี่ยกว้างเท่ากันนะครับ คือถ้ามองทางด้านหน้านี่คือความกว้างเท่ากันเลย แต่ความสูงกับความหนาเนี่ยตัว R5 Mark II เนี่ยจะสูงกว่านะครับ แล้วก็จะหนากว่าในส่วนของ grip นะครับแล้วก็น้ำหนักของตัว R5 Mark II เนี่ยก็จะหนักกว่านิดหน่อยนะครับ จะหนักกว่าอยู่ประมาณ 50 กรัมนะครับ ตัว R5 Mark II นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 746 กรัม ส่วนของ R6 Mark III เนี่ยที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 699 กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่น้ำหนักกลางๆนะ ถ้าบวกกับสรีระตัว grip จับที่แบบกระชับมืออะไรเงี้ยพี่ว่าน้ำหนักก็ไม่ใช่ปัญหานะก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่สมดุล ฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครเลือกตัวไหนลอง Comment มาบอกหน่อยว่าตัว R6 Mark III น่าเล่นไหม หรือตัว R5 Mark II น่าสนใจกว่า คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถ Comment ได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ